สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงว่านมหากาฬกันอีกครั้งหนึ่งนะ พอดีวันนี้จะแนะนำวิธีการใช้ พอดีผมก็เป็นโรคผิวหนังเกี่ยวกับพวกสะเก็ดเงิน พวกนี้ฮะ ผมก็เลยต้องมาปลูกเขาไว้แล้วก็ใช้ อันนี้เมื่อก่อนผมใช้ผสมเหล้าอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมใช้เขาใบสดๆเลยนะ ก็ใช้ทีละใบ เป็นอยู่ ก็แนะนำได้ครับ เพราะตัวนี้ผมเคยใช้อยู่แล้วมันระงับการลุกลามได้นะ และที่เหลือก็คือ การ รักษาเรื่องอาหารการกินนะฮะ ควบคุมเรื่องการกินอยู่ หลีกเลี่ยงอาหารหลายๆอย่างนะ แล้วมันจะช่วยหายได้ครับ ผมเคยเป็นแล้วก็หายทีแล้วผมก็ไปกินเหล้าเมา เละเทะเลย เป็นปีๆมันก็เห่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สรรพคุณเขาดีอยู่ครับ เป็นจริงๆแล้วชื่อเขาน่ากลัวนะ แต่จริงๆเขาเป็นว่านลักษณะว่านเย็นนะ ใช้ รักษาเกี่ยวกับพวกโรคผิวหนังนะฮะ ผมก็ปลูกเอาไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ว่า จะให้เขาเยอะๆ เมื่อก่อนมันแห้งไปทีกันนะ แต่นี่หายากนะครับ เนี่ยฮะ ตอนเด็ดก็ ทำเพลงเบาๆไปในใจด้วยนะ เป็นเทคนิคหน่อยอ่ะ คือจริงๆแล้วโรคสะเก็ดเงินเนี่ยก็คืออย่าเครียด คือต้องระวังเรื่องความเครียดมากๆเลย นี่เราล้างทำความสะอาดมันนะครับ วิธีการใช้ผมไม่ได้ตามนะ ผมพับหักอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกนั่นเลย นะครับผมใส่นะฮะ กดไปเนี้ย แล้วก็ใช้แก้วนะฮะ กดแบบนี้ฮะ หรือใครไม่มีก็ใช้ขวดนะ ใช้ก้นเขากระแทกกระแทกสักหน่อยนะ เบาๆมือนะฮะ เดี๋ยวมันแตก แก้วแตก กดกับพื้นที่เรียบๆนะฮะ ถ้าเราใช้กับพวกโคกเนี่ย หรือว่าที่ตำเนี่ย บางทีมันไม่สะอาดพอนะ อันนี้เราใช้ถุงก็คือหมดแล้วก็ถุงนึงก็ใช้วันหนึ่งใบหนึ่งอ่ะ ถ้าสองครั้งนะฮะ กดแบบนี้ฮะ กดไปเรื่อยๆนะฮะ สุดท้ายเขาก็จะได้น้ำเข้ามาใช้เห็นปะ เนี่ยครับ ใช้ก้นแก้วหรือใช้เนี่ยฮะ ระวังมือนิดนึงไม่ต้องแรงนะฮะ ค่อยๆ เดี๋ยวแก้วแตกบาดมือไม่คุ้ม เนี่ยครับผม ก็ใช้เนี่ยฮะ กดเอาแบบเนี้ย เนี่ยครับผม เราพยายามบี้บี้ แล้วน้ำเขาก็จะออกมา อันนี้ไม่ต้องผสมกับแอลกอฮอล์นะ เมื่อก่อนผมผสมกับเหล้าขาวทานะฮะ มันเหมือนดี แต่ว่าพอระยะยาวๆไปมันดื้อ ผมก็เลยว่าเอาเขา จริงๆคือสะเก็ดเงินเนี่ย เขาไม่ให้ ห่างจากพวกแอลกอฮอล์ฮะ ก็เลยเนี่ยเราได้น้ำเขา อย่างนี้แล้วครับเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเอามาทาตามที่เราเป็น แล้วก็ทิ้งไว้เลยฮะ ใช้น้ำแบบ อันนี้ดีครับผมลองใช้อยู่แล้ว คือใช้อยู่ แล้วผมก็หยุดใช้ไปใช้ยา มันไม่ดีขึ้นเลย ก็เลยกลับมาใช้อันนี้ตัวนี้อีกทีนึง ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ ลองดูฮะ มันไม่ได้เสียหายอะไร ครับผม หวังว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ